ตู้เชื่อมของ ARFA นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่จากทางร้านเรานะครับผม เป็นระบบไฟ เอ็ม เอ็ม เอ ห้าร้อย เอส นะครับ หรือว่า ห้าร้อย แอมป์ ตู้ตัวนี้มีฟังก์ชันการใช้งานได้ถึง สาม ปุ่มปรับนะครับ พร้อมค่าบอกสถานะได้ถึง สอง หน้าจอ ช่วยให้การเชื่อมง่ายดายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผม เป็นตู้รุ่นล่าสุดของปีนี้เลยนะครับ อุปกรณ์การใช้งานในชุดเรียกได้ว่าแถมให้แบบจัดเต็มเลยนะครับ โดยไม่มียี่ห้อไหนกล้าแถมให้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ ตู้ตัวนี้นะครับ ช่วงเปิดตัวทางร้านเราจะมีราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นเองนะครับ ราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ รวมค่าจัดส่งและค่าบริการเก็บเงินหน้าบ้านให้พร้อมนะครับ ถ้าสนใจสินค้าไม่ต้องโอนเงินมาก่อนทุกกรณีนะครับ ของถึงหน้าบ้านค่อยชำระเงิน เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวตู้เชื่อมกันเลยนะครับ ตู้ตัวนี้นะครับ มีถึง สาม ปุ่มปรับนะครับผมช่วยให้การเชื่อมง่ายดายยิ่งกว่าเดิม ตรงกลางนะครับ cut range เป็นตัวเร่งกระแสไฟนะครับผม ปรับความต้องการของพี่เลยนะครับ เชื่อมได้ตั้งแต่ สองจุดหก สามจุดสอง หรือ สี่ มิลนะครับผม แล้วแต่เราจะใช้นะฮะ ส่วนทางซ้ายเป็นตัว Arc Force นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวปรับไฟให้ไฟคงที่และสมดุลนะครับ เวลาเราต่อสายเชื่อมยาวนะครับ แต่ไม่เพิ่มแอมป์นะครับ จะไม่ทำให้ไฟ drop ส่วนทางขวาเป็น Hot Start นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับเสริมเร่งให้ลวดหลอมละลายเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ เวลาการใช้งานเราก็ปรับให้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับ จะทำให้การเชื่อมง่ายได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูโดยรอบๆตัวตู้เชื่อมนะครับอัลฟาตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับผม ตู้ก็จะมีขอบกันกระแทกสี่มุมให้พร้อมนะครับ ด้านหลังตัวตู้เชื่อมนะครับผม พัดลมระบายความร้อนอยู่ข้างล่างนะครับผม เป็นขนาดใหญ่ลองฟังเสียงลมดูครับ และตู้ตัวนี้มีระบบสำรองไฟนะครับผม ผมจะลองปิดสวิตช์นะฮะ พอปิดสวิตช์ปุ๊บประมาณ ห้า วินาที เครื่องถึงหยุดทำงานนะครับ ป้องกันไฟช็อตไฟตกไฟกระชากนะครับ ถนอมแผงวงจรและบอร์ดนะครับผม เดี๋ยวเราจะรีวิวทดสอบตู้เชื่อมอัลฟานะครับ โดยการเชื่อมลวดสี่มิลของยาวาต้า ใช้สายเชื่อมยาว สิบห้า เมตรนะครับผม ถ่ายสายให้ดูนะ ยาวถึงคนเชื่อมนะครับ ทดสอบกับลวดยาวาต้านะครับผม กระแสไฟแรงและคงที่มากเลยนะครับ เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสินค้ากันต่อเลยนะครับ ของแถมที่จะแถมให้ในชุดนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากสายเชื่อมก่อน สายเชื่อมของเราสำเร็จรูปมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ยาวไว้ถึง สิบ เมตรเลยนะครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่ม คีมจับออกเราแถมให้อย่างดีนะครับ เป็นหัวเซรามิก ไม่ได้คีมถูกๆนะครับ ใช้งานคงทน ข้างในเป็นทองแดงแท้นะครับ สายดินมีให้ครับผมยาวถึง สาม เมตรนะครับ คู่นี้จะเป็นสายเชื่อมขนาดใหญ่สีส้มนะครับผม ถุงมือมีให้คู่หนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลย แปรงเคาะขี้สแลก แล้วก็ด้ามจับกับหน้ากากเชื่อมนะครับ ใช้เวลาในการเชื่อมนะครับ คู่มือการใช้งานเลยนะครับผม พร้อมบัตรรับประกัน สินค้าเรามีรับประกันให้หนึ่งปีนะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม เดี๋ยวนะฮะ เรียกได้ว่าชุดจัดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงที่คนเชื่อมต่อเลยนะครับ ลากกันยาวๆสุดขอบเหล็กเลยครับ นี่นะครับผม รอยเชื่อมนะครับ สวยงามเลยครับ โอเคครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ